เธอคือดาวรุ่งของวงการบันเทิง เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ที่มีอายุแค่ เก้า ขวบเท่านั้น แต่ว่ามีความสามารถครบเครื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงการร้องการเต้นทำได้หมดครับ
จริงค่ะคุณอาค่ะและด้วยความเก่งและความน่ารัก
อืม
ทำให้เธอคนนี้เนี่ยมีผลงานตอนนี้เยอะมากและที่เป็นกระแสเลยนะคะตอนนี้คือมีถึงสองเรื่องเรื่องแรกเนี่ยเป็นละครที่โอ้โหพูดขึ้นมาทุกคนรู้จักอยู่แล้วพรหมลิขิตและหนังสยองขวัญที่ตอนนี้ทำรายได้ไปโอ้โหไม่รู้กี่ร้อยพันล้านแล้วเนี่ยก็คือธี่หยดค่ะบอกเลยว่าเธอคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
ฮอตมาก เธออยู่ทั้งสองเรื่องนะครับ ไปทำความรู้จักกับหนูน้อยคนนี้ให้มากขึ้นครับ ขอต้อนรับน้องนีน่าณัฐชาเจสสิก้าพาดวัน
โอ้ยน่ารักจังสวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
จ้
ดีค่
สวัสดี
า
ะ
เชิญนั่งเลยลูก
เก้าขวบคุณอา
เก้าขวบตัวกระจิ๊ดเดียว
เก้าขวบเราทำอะไรคะ
หา
แค่ขี้มูก
โอ้ย
โอ้
ดีดใส่เพื่อน
เอา ตายแล้ว เก้าขวบเอง น้องนีน่าลูกครึ่งอะไรคะ มีพี่น้องกี่คนด้วยอะ
ตอนนี้ เอ้ย
ไม่ใช่ตอน
<laughs> หนูเป็นลูกครึ่งอังกฤษค่ะ เกิดที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
อ๋อ ลูกครึ่งอังกฤษจุด
บอกอีสานได้บอ
ว่าไม่ค่อยได้ แมน
เออฮะ
แต่ตอนนี้หนูก็ย้ายมากรุงเทพได้สักครึ่งปีแล้วค่ะย้ายมาเรียนแล้วก็ทำงานค่ะ
ได้สักครึ่ง
อืม
ตอนนี้ก็มีพี่ชายหนึ่งคน
อืม ตอนนี้มีพี่ชายหนึ่ง
อืม
ใช่อายุยี่สิบห้าแล้วค่ะ
คน ฮะ
อืม
ทำไมมันห่างกันขนาดนั้นลูก
ทำไมห่างกันขนาดนั้นน่ะ
เป็นลูกหลงค่ะ
เราเป็นลูกหลง
อ๋อ
ใช่
หรือว่าพี่เป็นลูกหลง
หนูเป็นลูกหลง
เอาเดี๋ยวจะ ไอเราก็ไม่ค่อยเข้าใจอะเรื่องนี้เนาะ
อุ๊ยแต่ห่างแต่ห่างกันแบบว่า
เออ
เยอะเหมือนกันนะ
เยอะมาก เยอะมาก เออถถถามคุณแม่ดีกว่า
อืม
<laughs> คุณแม่ยุใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อะไรกันเนี่ยฮะ
ยังไงอะแม่
มันมันมันหลงหลงนานหลงไกลมากนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะทำไมถึงเพิ่งจะมีนีน่าหลังจากที่
ไม่ เราพยายามแต่ก็ไม่มี เราก็เลยทำ
อ๋อ
อ๋
ทำ ทำกิ๊บอะค่ะ
ทำกิฟต์อ๋ออ๋อ
อ
ถึงมี
อ๋อ
ก็คือในระหว่างที่มีพี่ชายมาเนี่ยก็อยากจะมีเพิ่มอีกสักคนหนึ่ง
อยากจะมี ใช่ค่ะ ก็ไม่มี
อ๋อ
โอ้โห
แล้วเพิ่งจะมา
เพิ่งจะมา
เพิ่งจะมา
ทำ ทำกิ๊บไม่รู้กี่รอบค่ะ
ผ้า
ประมาณ ยี่สิบ ได้
โอ้โห
โอ้
โอ้ยหนูเพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> หนูก็เพิ่งรู้
<laughs> เนี่ยเรากว่าจะได้มายากแค่ไหนรู้ป่ะเนี่ย
อืม
โอ้โหเห็นใจเลย เพราะว่าเข้าใจ
อืม
การที่จะไป เขาเรียกผสมเทียมเนาะ
ใช
การทำผสมเทียมเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายกว่าที่จะได้ลำบากก็คือตัวคุณแม่
่ อืม
กลับมาพูดกับ คน ที่มี
ใช
คือกว่ากว่าจะเกิดมานี่ก็มีมูลค่าเยอะแล้วนะเนี่ยคือเสียตังค์เยอะ
่ อืม
อุ๊ยเหรอ
เนาะ
แต่เขาว่าสร้างผลงานตั้งแต่ห้าเดือนแล้วนะคุณอาใช่ไหมลูก
ทำอะไรฮะ
ใช่ค่ะคุณอา คือหนูมีผลงานตั้งแต่ห้าเดือนก็คือเอ่อผ้าอ้อมเด็กค่ะ
ห้าเดือน
แต่พอโตขึ้นมาก็มีแบบ
อืม นี่นะ
อุ๊ย
นี่นะ
เออน่ารัก
<laughs> นี่คือตอนหนูห้าเดือนค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
เออ
แล้วพอหนูโตขึ้นมาก็มีแบบ ผลงานเพิ่มอะไรอย่างงี้โฆษณาเพิ่มแต่ถ้าทุกคนทุกคนจะรู้จักก็จะเป็นเอ่มน้ำยาฆ่าเชื้อโรคค่ะ
โอ้ยใครเชื้อโรค
ใช่ค่ะ
นี่
แม่แววเขาออกตอนไหนว่าทางนี้แน่นอน confirm ไอ้อย่างตอนเด็กๆอ่ะเราพาไป แต่แววเขามาออกตอนไหนแม่จ๋าที่แบบว่า ลูกเราทางนี้แล้วล่ะ
มีเพื่อนชวนไป cast อะค่ะ ไป cast แล้วบังเอิญเขาก็ casting เขาบอกให้ทำอะไรเขาก็ทำตามอะค่ะ
ห้าเดือนอ่ะนะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ฟังรู้เรื่องแล้วเหรอห้าเดือน
ฟังรู้เรื่องไม่งอแงด้วยค่ะนะ
สั่งให้ทำโน่นก็ทำนี่
ใช่
ทำได้หมด
สั่งให้หยิบลูกบอลเขาก็คลานไปหยิบอะไรเงี้ยค่ะ
เออดูสิ
โอ้ยอันนี้คือพรสวรรค์ละเหมือนใครไหมคะที่บ้านมีใครเป็นเป็นแนวนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
พี่ชายละ
ไม่เลยค่ะ
เงียบเงียบ
ใช่ค่ะ
แม่ล่ะ
แม่ก็เงียบเงียบ
อืม
<laughs> วันนี้ตกใจมากนะฮะคุณแม่บอกว่าเป็นคนออกทีวีครั้งแรกเออแล้วก็ผมว่าเขินเขินเนาะใช่ไหมคุณแม่ยังไม่ไม่เคยออกทีวีใช่ป่ะนี่นะ
ใช่ค่ะ ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยออกทีวีเลยค่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยค่ะ
มาอีกแล้วแล้วเราเก่งมาจากไหนอันนี้นะ เรารู้มาได้ยังไงเล่นยังไงเต้นยังไงอะไรเออเออมัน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 อะไรอะอยู่ข้างใน
อืม
หนูหนูก็ไม่หนูไม่รู้เลยค่ะ คือหนูไม่รู้เลยมันมาเองอะค่ะ
มันมาเอง
คือแบบเวลา ถ่ายก็แบบมันสนุกอะค่ะ มันสนุกแล้วมันก็แบบ
อืม
มันมาเองอะค่ะ หนูไม่หนูไม่รู้เหมือนกันเลยค่ะ
อืมอืมเป็นคำถามที่ที่ที่ตอบยากมาก
อืม
คือเด็กที่ไม่ได้ฝึกฝนมาเด็ก่ที่ไม่ได้ฝึกหัดมาไม่ได้มีครูสอนไม่ได้มีการจับไปฟ้อนนู่นนั่นนี่นะอะไรเงี้ยการแสดงต้องโน่นนี่
ใช ถูก
inner ต้องอะไรยังไงแต่ทำได้เอง ก็เลยตอบไม่ได้ว่าไม่รู้ว่ามันมาจากไหนก็หนู
อืม
มันคือ inner
ทำได้เอง มันคือ inner มันคือพรสวรรค์ที่ได้มาจากข้างบนโอ้เก่งจริงๆเห็นบอกว่าเล่นนี่นี่คนนี้เขาเล่นแฝดนะตอนนี้ละครต้องมีแฝดหลายๆตัวโป๊ปเขาก็สามตัวไปแล้ว
อื ม
เนาะเบลล่า
พี่เบล
เบลล่านี่ก็สาม
ก็สามค่ะเกือบเกือบสาม
อ่าเกือบเกือบสามไปโน่นนะคนนี้ก็เล่นแฝดมาแล้วใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ เล่นตอนสามขวบครึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ
เหรอ
ใช่เล่นเอ่อซ่อนเงารักค่ะ
เรื่องแรกเป็นแฝดเลย
เล่น
ใช่ค่ะ เป็นแฝดเลยค่ะ
อือหือ
และเป็นแฝดคนละเพศด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นแฝดคนละเพศค่ะ
ตัวหนึ่งอ่ะเป็นเป็นผู้หญิงคู่แฝดของเขาเป็นผู้ชาย
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วเล่นได้ยังไงอ่ะ
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นตัวผู้ชายหนูง่ายอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันตรงกับตัวหนูอะค่ะ หนูเป็นคนเดินห้าว
อ๋อ
ใช่แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะแบบ
เดินห้าว
มันต้องเดินอย่างนี้เหรอ มันต้องมันต้องค่อยขาเหรอ
ให้ดูเป็นผู้หญิง
<laughs> มันต้อง คือมันซับซ้อนเวลาเป็นผู้หญิงอะค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่เวลาเป็นผู้ชายแบบเฮ้ยทำได้ มันต้องเดินห้าวอย่างเงี้ย
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ